ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ฉีดด้วยเครื่องยนต์ค่ะ แปลงนี้ประมาณ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับครูวรรณ ในช่องครูวรรณ-Kanogwanอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูวรรณอยู่ที่ บริเวณทุ่งนาในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ครูวรรณจะพาผู้ชม มาดู การทำนาของชาวนา ในยุคปัจจุบันนะคะ จะพาผู้ชมมาดูวันนี้เขาจะฉีดยาค่ะ โดยใช้รถฉีดยานะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ ชาวนาแถวนี้ใช้กันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของชาวนานะคะ เป็นของผู้รับจ้างค่ะ เดี๋ยวไปเราไปดูกันเลยค่ะว่า เขาฉีดยากันอย่างไรใช้เวลา ไม่นานเลยนะคะ ง่ายสบาย แต่เปลืองเงินหน่อยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ฉีดสองเที่ยวเสร็จ ไปและกลับ ฉีดซ้ำ ฉีดไปฉีดกลับสองเที่ยว แล้วก็ฉีดอีกสองเที่ยว มาตรงนี้เที่ยว อ๋อฉีดตรงกลาง หยุดค่ะ หยุด อ่า เดินทางต่อ เดี๋ยวข้าจะมาฉีดบริเวณนี้นะคะ ตอนนี้ รถหยุดอยู่นะคะ น่าจะเติมยาค่ะ นี่คือท่อดูดน้ำ ด้วยเครื่องยนต์นะคะ เข้าไปในนาข้าวค่ะ เจ้าของนี้มีนาตรงนี้สองแปลงนะคะ แปลงนี้ แล้วก็แปลงนี้นะคะ สองแปลงค่ะ คั่นด้วยคันนาตรงกลางนี่นะคะ ติดกนาของพี่ชายนะคะเนี่ย เขาจ้างรถมาฉีดยานะคะ ไร่ละหกสิบบาทค่ะ มาแล้วค่ะ รถฉีดยา ข้ามคันนาไปแล้วค่ะ รถฉีดยาน่าจะไปเริ่มต้น แปลงนู่นค่ะ แปลงชายถนนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ว่าฉีดหรือเปล่า เดินตามไปดูค่ะ รถฉีดยาฉีดแล้วนะคะ นู่นค่ะกำลังฉีด นาที่เห็นสีเหลืองๆนี่คือนาของพี่ชาย ซึ่งจะเก็บเกี่ยวในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี่ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือประมาณอีก สามวันหรือสองวันนะคะ นี่ค่ะสีเหลืองๆ ประมาณสิบไร่นะคะ รถกำลังหยุดเติมน้ำยานะคะ กำลังรอรถเติมยาอยู่นะคะ เราก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ บรรยากาศของทุ่งนา ในอำเภอสองพี่น้องค่ะ มีวัดอยู่ข้างๆนะคะ ข้างๆวัด บริเวณข้างวัดก็มีถนนนะคะ ถนนไปตลาดบางลี่ค่ะ รถบรรทุกวิ่งผ่าน เริ่มแล้วนะคะ ฉีดยาอีกแล้วค่ะ ฉีดยา ฉีดยา ไร่ละหกสิบบาทนะคะ เฉพาะค่าจ้างฉีดค่ะ ส่วนค่ายา ชาวนาต้องซื้อมาเองนะคะ ตรงนี้ สิบไร่ก็เสียค่าฉีดยา หกร้อยบาทค่ะ การฉีดยาด้วยคือด้วยรถฉีดยานี้นะคะ ก็จะ ล้อรถก็จะเหยียบไปยังต้นข้าวค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าต้นข้าวจะตายนะคะ เพียงสองหรือสามวัน ต้นข้าวก็จะดีดตัวขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เขาฉีด ก่อนที่ข้าวจะสุกนะคะ นี่ตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วค่ะ เขาฉีดยากำจัดแมลงไม่ให้กิน ไม่ให้กินข้าวนะคะ หรือว่าไม่ให้เป็นโรคค่ะ เดี๋ยวรวงจะ ลีบนะคะ ถ้ามีเชื้อโรค มากินข้าวนะคะ
นี่คือรอยรถนะคะ รอยรถฉีดยา
นู่นนะ นู่นนะคะ เจ้าของนานั่งคอยอยู่โคนต้นไม้ค่ะ นั่นคือรถที่บรรทุกรถ ฉีดยามานะคะ
นี่คือบรรยากาศของทุ่งนา ในหมู่บ้านในชนบทของอำเภอสองพี่น้องนะคะ ทุ่งนาบางส่วนก็สีทอง บางส่วนก็สีเขียว เนื่องจาก แต่ละแปลงทำไม่พร้อมกันนะคะ ใครทำก่อนก็สุกก่อน ใครทำทีหลังก็ยังไม่สุกนะคะ สวยงามมากค่ะ ธรรมชาติ ของ ธรรมชาติของทุ่งนา และ เทคโนโลยี ในการฉีดยาของชาวนา ในอำเภอสองพี่น้องนะคะ
รถตุ๊กตุ๊ก วิ่งบนท้องถนนนะคะ ส่วนคันนี้รถฉีดยานะคะ
แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียม จะนำรถ ขึ้นรถกระบะเพื่อบรรทุกกลับนะคะ ครูวรรณก็ขอจบคลิป วิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ คราวหน้าพบกันใหม่ อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ